คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งใน YouTube มาจากช่อง SandX เขานะครับผม เขาได้ทำคลิปนี้ครับ แล้วทีเนี้ย คอมของผมอะมันกากมากเลย แล้วทีนี้ผมก็เลยสงสัยครับว่า คอมของผมเนี่ยสามารถที่จะเล่น Minecraft ภาพสวยเท่านั้นได้หรือเปล่านะ ตามนั้นครับผมรีบเปิด CurseForge ตั้งโปรเจกต์ใหม่ชื่อ ระเบิดคอมตัวเองนะครับผมตั้งเป็น 1.20.1 แล้วก็แบบฟอนต์นะครับ แล้วก็อะไรที่พี่เขาให้ใส่นะครับผมใส่ลงไปหมดนะครับ mod อะไรก็ตามผมใส่ลงไปหมดนะครับ ตามที่พี่เขาบอกนะครับ เสร็จแล้วเข้าเกมมารอ chunk โหลดอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย ตามที่พี่เขาบอก ผมลองใส่ shader มา เป็น shader Proton ที่พี่เขาบอกนะครับ กลายเป็นว่าเกมค้างครับ แล้วสุดท้ายเกมก็ crash นะครับ แล้วก็กลับมาค้างเหมือนเดิม ก็ต้องรอไปอะยาวๆ แล้วในวันนี้เนี่ยผมก็ได้รู้นะครับว่าคอมผมเนี่ยไหวกับการเล่นเกมแบบนี้นะครับ ดูสิครับ มันไม่เหมือน Minecraft นะ บวกกับ Texture Pack ที่ผมไปเอามาเพิ่ม อีกเนี่ย มันดูไม่ใช่ Minecraft ครับ ดูดิ โอ้ Resource Pack ที่ผมใช้อยู่นะครับผมก็คืออันนี้นะครับ ที่ ทำให้เกมมันภาพสวยมากขึ้นนะ สักพักหนึ่งเนี่ยผมก็สัมผัสได้ถึงความร้อนของตัวเครื่องนะครับผม การ์ดจอ run 100นะครับ CPU ยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่ run 100นะ คือการ์ดจอนี่ทำงานหนักมากเลย ไม่ได้ทำงานหนักอย่างนี้มาเป็นปีแล้วนะ ตอนนั้นสิ่งที่กลัวอย่างเดียวเลยก็คือกลัวคอมจะดับนะครับ แล้วไฟล์วิดีโอที่ผมอัดไว้อะ มันจะหายนะครับ สุดท้ายก็รอดมาได้นะครับผม โอ้แหลกมากแหลกแบบแหลกจัดเลยครับ แล้วดู แบบ ใบไม้มีการเคลื่อนที่ด้วยแบบ พัดไปตามแรงลมเงี้ย โอ้ แล้วดูพื้นครับ พื้นเหมือนจะมีการเปียกด้วยนะ ก็คลิปนี้นะครับผมขอลาไปด้วยภาพนี้ละกันเนาะ ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผมสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ